พอก่อนนะคะผู้จัดการ เดี๋ยวมีคนมาเห็นนะคะ
บอกแล้วไง อยู่กันสองคนให้เรียกชื่อเฉยๆอะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขอขอโทษค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยเก็บนะคะ แพท
อ้าวยายน้ำว้า
ฉันดีใจมากเลยนะที่เจอแกที่เนี่ย
ฉันก็ดีใจเหมือนกัน พอดีว่าฉันเพิ่งได้งานที่นี่น่ะ
จริงเหรอ
มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
ผู้จัดการคะ นี่แพทค่ะ เพื่อนสนิทฉันสมัยเรียนเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แพท นี่ผู้จัดการนะ แฟนฉันเองอะเราแอบคบกันแต่แกอย่าเพิ่งบอกใครนะ
แฟนเหรอ
อืม
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ยินดีที่รู้จักเช่นกันค่ะ
ไปกันเถอะน้ำว้า เดี๋ยวสายแล้วนะ
ได้ค่ะ ไว้เจอกันนะแพท
ยายน้ำว้า นี่แกได้แฟน perfect ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ทั้งที่เมื่อก่อนอะแกก็เป็นแค่เด็กเนิร์ดที่ไม่มีใครเอา ฉันจะไม่ยอมให้มันเป็นแบบนี้หรอก
เอกสารค่ะพี่น้ำว้า อ้าวนึกว่าพี่น้ำว้าแต่งตัวเหมือนกันเลยนะคะ แต่งหน้าก็สไตล์เดียวกันด้วย
พอดีว่าฉันเป็นเพื่อนสนิทของยายน้ำว้านะคะ คือการแต่งตัวแต่งหน้าแบบนี้มันที่จริงแล้วมันเป็นสไตล์ของฉันเองอะค่ะ แต่ว่ายายน้ำว้าเอาไปแต่งตามจนคนคิดว่าเป็นสไตล์ของน้ำว้าค่ะ พอดีว่าเธอเป็นคนที่คิดอะไรเองไม่ค่อยเป็นนะคะ
จริงเหรอคะ แต่ว่าพี่น้ำว้าเนี่ยเป็นคนดูมีสไตล์มากเลยนะคะ แล้วก็เก่งด้วย
นี่ถ้ารู้แล้วอะอย่าบอกใครนะคะ ที่ยายน้ำว้าได้งานที่นี่ก่อนฉันอะก็เพราะว่า ยายน้ำว้าขอร้องให้ฉันมายื่นทีหลังอะค่ะ จริงๆแล้วอะยายน้ำว้าเป็นคนที่น่าสงสารมากเลยนะคะ เธอเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองอะค่ะ ก็เลยต้องบังคับให้ฉันยอมเธอบ่อยๆ
แย่จัง แล้วทำไมถึงยอมอะคะ
เพราะฉันเป็นคนรักเพื่อนนะคะ แต่คุณอย่าเอาไปพูดนะคะ ฉันสงสารน้ำว้านะคะ กลัวว่าจะไม่มีใครคบเธอเหมือนตอนสมัยเรียนนะคะ
ได้ค่ะ แต่คุณเนี่ยเป็นคนดีมากเลยนะคะ แต่พี่น้ำว้านี่แบบ
ไม่อยากจะเชื่อเลย เห็นใสๆแบบเนี้ยร้ายเนาะ
เออร้ายไม่พอแถมแบบขี้ก๊อกด้วยอะ
จริง สงสารคนที่เป็นเพื่อนนางเนาะ
เออจริง
ทำไมรู้สึกเหมือนเขาด่าเราเลยวะ
พูดแล้วยังไม่รู้ตัวอีก ไม่รู้สมองช้าหรือว่าด้าน
อย่าไปสนใจเลยแกปะไปกินข้าวเถอะ
ฉันว่าเขาด่าฉันแน่ๆเลยอะ
ที่รัก ไปกินข้าวกันเถอะปะ
ทำอะไรกันอะ
เฮ้ย ขอโทษนะครับ ผมนึกว่าคุณคือน้ำว้า น้ำว้าครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับ
นี่คุณแยกแฟนตัวเองกับคนอื่นไม่ออกจริงเหรอ
นี่น้ำว้าอย่าไปโทษคุณอาร์ตเลยนะฉันผิดเองแหละที่ฉันใส่ชุดมาเหมือนเธออะพอดีว่าร้านซักรีดยังไม่ส่งชุดคืนฉันเลยอะฉันก็เลยยืมชุดแกมาใส่ก่อนขอโทษทีนะ
ฉันไม่ได้โกรธแกหรอก
น้ำว้า เราไปกินข้าวกันเถอะครับ
ไม่ วันเนี้ยฉันจะไปกินข้าวกับแพท เชิญคุณกินไปคนเดียวเหอะ
อ่ะ คุณอาร์ตคะ อย่าถือสายยายน้ำว้าเลยนะคะ เขาก็เป็นคนที่เอาแต่ใจแบบนี้แหละค่ะ แต่ก่อนอะหนักกว่านี้อีกนะคะ
ผมขอตัวนะครับ
อรุณสวัสดิ์จ้าทุกคน
แพทไปกินข้าวกัน
ขอโทษนะทุกคนพอดีว่าฉันมากับน้ำว้าน่ะ
อ่ะไม่เป็นไรหรอก แกไปเหอะ ฉันว่าจะไปเข้าห้องน้ำพอดีอะ
อ้าวเอางั้นเหรอ
อืม
ฉันว่าเราไปกันเถอะแก
เอ่อโทษนะครับผมมาส่งดอกไม้ให้คุณน้ำว้าครับ
ฉันเองนี่แหละค่ะน้ำว้า
อ๋อดอกไม้ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ดีกันนะที่รัก เจอกันที่ร้านอาหาร บี เอส ซี เย็นนี้นะครับ <laughs> ฝันไปเถอะว่าแกจะได้ไปอ่ะ วันนี้แหละ ฉันจะตอกฝาโลงแกให้จมเลยยายน้ำว้า สวัสดีค่ะคุณอาร์ต
คุณแพท มาได้ไงครับเนี่ย แล้วน้ำว้าล่ะครับ
คือพอดีว่าน้ำว้าให้ฉันมาแทนนะคะ
มาแทนเหรอครับ น้ำว้าเขาจะทำแบบนั้นทำไมครับ
คือคุณอาร์ตคะ คุณอาร์ตต้องใจเย็นๆก่อนนะคะ พอดีว่าน้ำว้าเขาบอกว่าเขาเบื่อคุณแล้วอะค่ะ เขาอยากจะเลิกกับคุณ แต่ก็ไม่กล้าบอกเอง ก็เลยส่งฉันมาแทนค่ะ
น้ำว้าเขาพูดแบบนั้นจริงเหรอครับ
จริงค่ะ ฉันต้องขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วยนะคะยายน้ำว้าก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ รักง่ายหน่ายเร็ว เธอก็เปลี่ยนผู้ชายบ่อยไม่ซ้ำหน้าตั้งแต่สมัยเรียนแล้วล่ะค่ะ
ผมไม่เคยรู้เลยนะครับ ว่าผู้หญิงคนที่ผมรักเนี่ยจะเป็นแบบนั้นน่ะ
คุณอาร์ตอย่าเสียใจไปเลยนะคะ ยังมีผู้หญิงดีๆที่คู่ควรกับคุณอาร์ตอยู่นะคะ
ใครเหรอครับผู้หญิงคนนั้น
แพทไงคะ คุณอาร์ต แพทชอบคุณอาร์ตตั้งแต่แรกเจอแล้วนะคะ แต่แพทก็เลือกที่จะไม่พูด เพราะว่าแพทรักน้ำว้ามาก แต่แพทเห็นว่าน้ำว้าทำแบบนี้กับคุณอาร์ต แพททนเห็นไม่ได้ค่ะ แพทไม่อยากเห็นคุณอาร์ตเสียใจ
เพื่อนเลว
คุณอาร์ตค่ะ ช่วยแพทด้วยค่ะ
แกทำแบบนี้ทำไมแพท
ฉันทำอะไรอ่ะ นี่น้ำว้า ฉันก็ทำตามที่แกสั่งแล้วไง แล้วแกจะอะไรกับฉันอีก แกจะบังคับฉันไปถึงไหนอ่ะ
พอสักทีเถอะครับ
ใช่ พอสักที
ผมหมายถึงคุณนั่นแหละพอสักทีครับคุณแพท
นี่มันอะไรกันคะคุณอาร์ต คุณลืมไปแล้วเหรอคะ ว่าผู้หญิงคนนี้มันร้ายแค่ไหนอะ
คนที่ร้ายอ่ะคือคุณต่างหากครับคุณเลิกเล่นละครได้แล้ว
ละครอะไร
ผมเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างหมดแล้วนะครับฉันว่านะเธอไม่ได้ใส่ซื่ออย่างที่ฉันคิดจริงๆหัวอ่อนมากเลยนะน้ำว้าไม่ทันคนเอาซะเลย
ฉันสงสัยมาตลอดนะ ว่าทำไมคนรอบตัวฉันเนี่ยถึงตีตัวออกห่างออกจากฉัน ไม่ชอบฉันตั้งแต่สมัยเรียน ทั้งๆที่ฉันเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอะที่แท้ มันก็เป็นเพราะเธอนี่เอง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน
ฉันไปคุยกับทุกคนหมดแล้วนะ แล้วฉันก็รู้หมดแล้วด้วย ว่าเธออะเอาฉันไปพูดลับหลังอะไรไว้บ้าง เธอทำแบบนี้ทำไมแพท เราเป็นเพื่อนกันนะ
เพื่อนแล้วไง ใครมันก็ต้องอยากดีอยากเด่นที่สุดปะ แล้วฉันผิดตรงไหน ฮะ ฉันแค่อยากทำตัวให้มันสูงขึ้นน่ะ
โดยการที่เหยียบคนอื่นน่ะเหรอครับ
แล้วไง ฉันไม่สนหรอกนะว่าฉันจะต้องเหยียบหัวใครอ่ะ คนเรามันก็แบบนี้แหละ แกเองก็ระวังตัวไว้เหมือนกันนะน้ำว้า แล้วคิดว่าแฟนแสน perfect ของเธอเนี่ย จะไม่มีใครจ้องจะเอานอกจากฉันกันเหรอ เธอก็กันไว้ให้ได้ทุกรอบด้วยกันนะน้ำว้า เพราะมันยังมีคนแบบฉันอีกเยอะ
ต่อให้มีคนแบบคุณเป็นร้อยเป็นพันคนเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะครับ เพราะว่าผมรักน้ำว้าคนเดียว
จะอ้วก
อ้วกออกมาเลยครับ
อืม
ฉันไม่รู้เลยว่าเพื่อนฉันจะร้ายกาจขนาดเนี้ย ฉันมันโง่จริง
คุณไม่ได้โง่หรอกนะครับ คุณแค่มองโลกในแง่ดี แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าคุณมีผมอยู่ข้างตลอด และใครที่เข้ามาเนี่ย ผมจะจัดการคนที่นิสัยไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตของคุณให้หมดเลย
ๆ จ้า พ่อคนเก่ง
เช็ดน้ำตาหน่อย ไม่สวยแล้ว